และวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรามีคำคมมาฝากคุณผู้ชม
นี่
จงขยันให้สุดแล้วหยุดที่คำว่ารวย
เออ
เย่
อันนี้คือคำคมที่ฟังแล้วมันนำไปใช้ได้จริงนะเหมือนกับสาวๆในวงการบันเทิงที่เขาขยันจนมีวันนี้ได้ค่ะเริ่มกันที่คนแรกเลยต้องเรียกว่าคุณมัมเรียกว่ามาดาม
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
มาดามกระแตคุณผู้ชม
รวยแบบตรวจสอบได้
ใช่ค่ะรวยขนาดที่ซื้อบ้านหลังละเป็นร้อยล้าน
อ๋อ
โอ้โห
แถมยังซื้อแบรนด์เนมให้ตัวเองแบบไม่
โอ้โฮ
ไม่ได้วันละถุงนะวันละโอ้โหหลายหิ้วเลยอ่ะ
อั้น วันละหลายถุง
หอบเอาเลยอะ
แต่คุณผู้ชมขาดูเขาแล้วเอาเป็นแบบอย่างนะเพราะกว่าจะวาสนาดีแบบเนี้ยชีวิตของกระแตเองก็ต้องเดินตามฝันในเวทีประกวดร้องเพลง
อุ้ย อืม อืม เขาเหนื่อยมาก่อนนะเนาะ
อืม
ใช่ชีเดินตามฝันตั้งแต่5 ขวบคุณดูค
โ
โอ้โ
นที่ถือ
ห
ฮ
ไม้อะแล้วก็ยังต้องชกมวยเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวอีก
อืม
หลังจากที่น้องเนี่ยกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากการเป็นนักร้อง
ค่ะ
ก็หันมาจับธุรกิจความงาม
อืม
จนประสบความสำเร็จทำยอดขายหลายร้อยล้าน แต่ถึงจะเป็นบอสคุณผู้ชมกระแตเองก็ไม่หยุดนะคะขยันรับงานร้องเพลงฉ่ำนี่แหละค่ะวาสนาคนขยันก็จะรวยไม่หยุดประมาณนี้แหละค่ะ
ค่ะ อุ้ยคุณดูสิถุงแดงเนี่ยอุ้ยถุงนึงเป็นแสนนะ
จริงแล้วดูเขา
เออ
อืม
มีตั้งกี่ถุงเธอ
รถจริง
จริง
อ่ะอีกหนึ่งสาวถึงจะโสดแต่อยู่ในโหมดรวยไม่หยุดรวยไม่หย่อนค่ะสำหรับพี่
ๆค่ะ
อ๋อ
เป็กกี้ศรีธัญญา
ดิฉันตื่นมารอกดไลค์เวลาพี่เขาสตาร์ทรถทุกวัน
จร
ใช่
ิง
เออ
คือตื่นมาจะเจอคลิปเขาเลยเพราะเขาตื่นก่อนพวกเราแน่นอน
ถูกต้อง
สดสวยรวย
กว่าจะมีวันนี้ได้พี่เป็กกี้ก็ผ่านจุดที่ร้องเพลงตามงานได้ค่าตัววันละเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ค่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
วันละ300
โอ้โ
โอ้ยเอ็นดู
เธอ
ฮ
แต่ทุกวันนี้ดูเอาเธอเปิดไปช่องไหนงานไหนเจอพี่เป็กกี้ตลอดแถมยังรับงานโชว์ร้องเพลงแบบจุกๆทุกวัน
อืม ค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะคนขยันสร้างตัวก็จะประสบความสำเร็จแบบนี้ดูเอาไว้เลย
แต่เอาจริงๆนะเวลาเราเห็นพี่ๆแบบเนี้ยเรายินดีกับเขานะคือเรายัง
ค่ะ
ใช่
ไปไม่ถึงพี่ๆเขาแต่รู้สึกว่าพี่ๆเขาสุดยอดจริงๆกว่าจะมี
เป็นตัวอย่าง
จริง
วันเนี้ย
ให้เราได้เลยเป็นไอดอลให้เราได้เลยอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคนค่ะสาวจ๊ะนงผณีนี่ก็ขยันจนได้ดิบได้ดีของแท้เหมือนกัน
อืม
อืม
เชื่อไหมแต่ก่อนเนี่ยจ๊ะโดนคนด่าทุกวันนะตั้งแต่เพลงคันหูอ่ะ
อืม ตอนคันหัวมาแรกไง่
ใช
ใช
ชุดมันสวิตส
เออ
่
วายไปนิดนึง
ถูกต้องแต่จ๊ะเองก็เก็บเอาคำด่ามาเป็นแรงผลักดันขยันทำมาหากินแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรกตัญญูต่อครอบครัวเป็น
เออ
ถูก
ที่สุด
อ
ต้อง
ซึ่งทุกวันนี้ค่ะนอกจากจะรับงานโชว์ตัวร้องเพลงแล้วจ๊ะเนี่ยยังเปิดบริษัทรับสร้างบ้านเป็น
า
ใครจะไปคิดสุดยอด
ของตัวเอง
จริง
จริงๆ
โอ้ปังไม่ไหวแถมยังซุ่มทำพูลวิลล่าหลังงามที่พัทยานี่วิลล่าเขานะเนี่ย
อ๋อ
โอ้โฮ
อืม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมวาสนาคนขยันแต่ไม่เคยลืมตัวเพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะเนี่ยเขาชอบทำบุญ
อืม
ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากวันเด็กแจกจักรยานเด็กๆจ้าเลิศไหมล่ะ
อ๋อ
ไม่แปลกเลยที่เป็นแฟนจะรักและ support เธอคนนี้ตลอดมาและน่าจะเป็นตลอดไปนะคุณผู้
นี
ใช่ค่ะสุดยอดไปเ
ชม
่ปรบมือให้กับความขยันของทุกคนด้วยนะคะ
ลย เนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เก็บคำด่าคำติมาเป็นแรงผลัก
ใช่
ผลักดัน
ดันแล้วก็จะดีแต่ส่วนเราเนี่ยเก็บคำด่ามาด่ากลับยังไง
อืม ไม่ใช่ไม่มี
อันเนี้ยเป็นคนคิดบวก
อ๋อไม่ใช่
เออ
พร้อมบวกเสมอ
ถึงไม่ได้รวยแบบเขาสักที
เออ